สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับผม FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เป็นคลิปหนึ่งนะครับที่ผมนะครับตั้งใจนะฮะ บันทึกตั้งใจถ่าย บรรยากาศ นะครับมาให้ พ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆครับ ได้รับชมรับฟัง บ่ได้รับฟังดอกรับชม บรรยากาศนะครับของ การถ่าย MV นะครับ MV เพลงซิงเกิล นะครับของน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นซิงเกิลที่กำลังจะปล่อย ในวันที่ 19 ครับ กรกฎาคม ปี 66 MV นี่นะครับก็คือเพลง นางฟ้าหน้าฮ้านครับ ซึ่งระหว่างที่ถ่ายทำ MV นะ เพิ่นกะมีการเปิดเพลงเต็ม นะครับเปิดเพลงเต็ม ของเพลงนี่แหละครับ เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็จะได้มีการ collab ท่าทาง ต่างๆนะครับ ผมนะครับก็ได้ตัด นะครับตัดเสียงออกทั้งหมดครับ ตัดเสียงออกทั้งเบิด แล้วก็ เอาเสียงเจ้าของมาเว้าจากันกับพี่น้องกับพี่น้องได้เบิ่งภาพ เอานะครับอ่านปากเอาก็ว่าไป นะครับเนาะถามว่าเป็นหยังคือตัดเสียงออกครับ เพราะว่าเพลงนะครับซิงเกิลนี่ ยังบ่ทันได้ปล่อยนะครับ ถ้าเฮานำเอา คำต่างๆหรือว่า ดนตรีที่เกิน เขาเอิ่นว่า เกินหน้าที่ของมันนะครับเกินหน้าที่ของเขาเนี่ยนะครับ Content ID นะครับเขาก็สิจับว่าเป็นลิขสิทธิ์ของหมู่เจ้าเองทั้งๆที่เจ้าของค่ายเจ้าของผลงานเพลงที่เพิ่นสร้างขึ้นเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยเพลงเลย แม่นบ่ครับ นี่มันก็เป็น วิธี การหนึ่งที่เป็นการเขาเอิ่นว่า เป็นการสนับสนุน support ในทางที่ถูกวิธีนะครับเด้อพี่น้องนะครับ ก็เป็นถ้าเป็นดนตรีที่บอสเพิ่นลงไปแล้วเนี่ย เฮานำมาลงเฮานำมาอันเนี้ยมันก็สิบ่เป็น อันนี้ของเฮานะครับมันก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของเพิ่น นะครับ ผู้ใดลงก่อนนั่นน่ะก็เป็นของผู้นั้นนะครับเอาง่ายๆนี่คือระบบ Content ID นะครับมันบ่แม่น การที่เฮาเว้าจากันนี่มันคนละเรื่องนะครับพี่น้อง เพิ่นทันได้ลงก็เลยอ่ะถ้าเพิ่นลงแล้วก็ ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง พี่น้องต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ ว่าสิว่าเป็นหยังคือบ่เอาเสียงสดๆ หน้าเวทีเพิ่นเฮ็ดจั่งใด มันมีเหตุผลนะครับ มันมีเหตุผลเนาะ พี่น้องหลายคนอาจจะเข้าใจ แต่ว่าบางคนก็สิบ่เข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศเอาครับพี่น้อง ผมพากย์ไปนำเอา ถ้าผู้ใด ถ้าบ่มักผมพากย์นะครับ ก็ปิดเสียงผมไว้ <laughs> แล้วก็ที่เนาะ พี่น้อง สำหรับ <coughs> หลายสำนักนะครับ หลายข่าวนะครับ เพิ่นก็ได้ลงไปว่า น้องอุ๋งอิ๋งฟีเวอร์ว่าซั่น แม่นบ่ อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุบ้าง เพราะอุ๋งอิ๋งบ้างเนี่ย เหตุผลเหล่านี้ครับ ก็คือความจริงที่บ่สามารถปฏิเสธได้ เรื่องราวที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา 4 เดือนกว่า 5 เดือนครับ ถ้าเต็มๆ โตแบบฟูขึ้นมาเนี่ย คือแบบตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งฟูขึ้นมาเนาะ ถ้าไม่เริ่มนับตั้งแต่วันแรกที่ย่างก้าวเซ็นสัญญามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ฟูขึ้นมานี่ก็ประมาณ 4 เดือนกว่าๆ นะครับ เป็นปรากฏการณ์ เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับวงการหมอลำด้วยซ้ำนะครับ เฮ็ดให้ผู้เฒ่า ผู้แก่ที่เพิ่นเคยฟังหมอลำ แล้วก็เซาฟังหมอลำไปเลยก็ว่าได้ กลับขึ้นมาฟังหมอลำอีก หอบลูกจูงหลาน หอบกะต่าหมาก สะพายกระเป๋า บางคนครับ เลื่อนหมอนัดผ่าตัดเพื่อหยัง มื้อนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ บอสเพิ่นก็ได้อัดคลิป ลงคลิปไปในช่องใหญ่แล้ว เลื่อนหมอ เพื่อที่จะมามื้อปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เลื่อนผ่าตัดเจ้าของนะครับ ซึ่งพี่คนนั้นนะครับ เพิ่นก็ได้มากับแฟนเพิ่นนะครับ พี่ผู้หญิงคนนั้นเนาะ เพิ่นก็ได้ไปกอดอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ ก็ทางผมก็ขอนะครับ ให้พี่เพิ่นหายไวๆ นะครับ จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นะครับเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์คนเฮานะครับ ร่างกายเฮาก็ต้องเจ็บป่วยมาก็ต้องรักษา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือกำลังใจครับพี่น้อง กำลังใจดีนะครับ ทุกอย่างมันก็สิดีเองครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มันก็เกิดจากจิตใจเฮาส่วนหนึ่งก็มีคือกันนะครับ จิตใจบ่ดีห่อเหี่ยว ร่างกายก็สิหลั่งสารออกมา สารที่มันเฮ็ดให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บล่ะครับ ผมบ่แม่นหมอ แต่ว่าผมก็พออ่านอยู่หนังสือก็ได้ <laughs> เรื่องนี้นะครับ คันซั้นเพิ่นสิว่า ศูนย์รวมของความม่วนซื่นนี่ก็เฮ็ดให้เกิดความสุขเนาะ โรคภัยมันก็เบิดไป แล้วเรื่องนี้พี่น้อง ผมมื้องานเนี่ยนะครับ ผมได้ไปเว้ากับพี่คนหนึ่งนะครับ พี่หรือลุงก็ว่าได้นะครับ ลุงอาก็ว่าได้ เป็นพี่ผู้ชายนะครับผม เพิ่นบ่ได้เบิ่งหมอลำมาโดนแล้วครับ ตั้งแต่สมัยใดแบบโดนแล้ว เพิ่นไปเข้าห้องน้ำนะครับ เมื่อวันที่ 15 ล่ะ ผมก็ไปยืนเนาะ ยืนอยู่ข้างหลังนะครับ เพิ่นก็เว้านำกันนะครับกับผม เพิ่นบอกว่า เพิ่นไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เพิ่นบ่เคยเข้าไปเบิ่งในงานเลย มีผู้ใดเป็นจั่งซี้นะ ลองพิมพ์เข้ามาเบิ่งนะครับ เพิ่นบ่เคยเข้าไปเบิ่งในงานเลย ช่วง กทม. ทัวร์ กทม. เนี่ย ทัวร์ภาคกลางเนี่ย เพิ่นบ่เคยเข้าไปเบิ่งในงานปิดวิกเลย เพราะว่าหยังว่าติ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีเงินครับ บ่แม่นว่าเพิ่นอันนี้อิหยังใดต่างๆ นะครับ เพราะว่าเพิ่นไปบ่ทัน เพิ่นไปบ่ทัน แล้วถามว่าเป็นหยังคือไปบ่ทันติ เพิ่นขายของเพิ่นเลิกดึกครับ 4 ทุ่มแหน่ 5 ทุ่มแหน่เนาะ ทัวร์ กทม. บัดทีนี้ เทื่อเพิ่นสิไปฮอด วงก็เกือบ เพิ่นก็เกือบเล่นจบแล้วจั่งซี้ เพิ่นก็เลยบ่ได้เข้าไป บัดทีนี้ฮู้บ่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ลุงนี่ครับ ลาวเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่ ลาวไปกับลูกลาวนะครับ ลาวขายของ ลาวขี่รถอ้อมครับ ลาวขี่รถอ้อม เว้ามาผมแบบ ผมรู้สึกเลยกับลุงคนหนึ่งที่ว่าไปบ่ทันแล้วบัดนี้ ไปเห็นถุงพลาสติกหน้าเวทีแหม อยากไปเบิ่งอุ๋งอิ๋ง ไปเห็นถุงพลาสติกหน้าเวทีสาวน้อยก็ดีใจว่าซั่น เขาเจ้าเลิกแล้วแหม ลุงคนนี้เนี่ย ไปกับลูกชาย ให้ลูกชายขับรถไป พาไป ขี่รถอ้อมครับ อ้อมงานคั่นน่ะแหม ล่าสุดอยู่กิ่งแก้วซอย 13 ลาวว่า ขี่รถอ้อมงานบ่ได้เข้าไป เพราะว่าเจ้าของก็ต้องฟ้าวไปขายของอีกแต่เช้า โอ้ย พี่น้อง ผมถามว่า ถ้าคนบ่ฮัก คนบ่แพงอีหลี เพิ่นสิไปเฮ็ดปานนั้นบ่ครับ แล้วก็แถมอีกพี่คนหนึ่ง พี่คนนี้ครับ ลาวมากับแฟนลาวครับ ยืนซื้อเสื้อครับ อันลิมิเต็ดครับ รุ่นแรกครับ 1,000 ตัวแรก ผมคือสองตัวนี่อยู่กับผมแล้วล่ะครับ จาก 1,000 ตัวแรกนี่ สองตัวนี่อยู่กับผมแล้ว <laughs> <laughs> สะใจ <laughs> นะครับ ดีใจเด็กน้อยนะครับ ดีใจมากมายนะครับ ผมไปต่อแถวซื้อเสื้อครับ พี่คนหนึ่งลาวยืนอยู่ข้างหน้าผมนะครับ ลาวมากับแฟนลาว พี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายนะครับ เพิ่นบ่แม่นคนอีสานนะเพิ่นว่านะครับ เพิ่นเป็นคนภาคกลาง เพิ่นตีรถมาเลย ตีรถมาจากภาคกรุงเทพฯ เพื่อที่จะมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพื่อที่จะมามื้อปิดฤดูกาลครับ เพื่อสิ่งนี้เลยลาวว่า นะครับ บ่เคยเบิ่งหมอลำจักเทื่อ เบิ่งหมอลำบ่เป็นครับ นี่แหละครับ สิบ่ว่าเพิ่น ไอ้น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สร้างปรากฏการณ์ให้วงการหมอลำได้จั่งใด คนบ่เคยเบิ่งหมอลำก็ยังเบิ่งหมอลำ ผู้ใดแน่ครับ บ่เคยเบิ่งหมอลำแล้วมาเบิ่งหมอลำย้อนอุ๋งอิ๋ง พิมพ์เข้ามาให้กำลังใจนะครับ พิมพ์เข้ามาให้กำลังใจผู้เพิ่นเป็นคือหมู่เจ้านะครับ ใครครับที่ไม่เคยดูหมอลำครับ แล้วมาดูหมอลำเพราะน้องอุ๋งอิ๋งครับ ลองพิมพ์เข้ามาดูหน่อยครับ ที่ผมเว้าไทยเพราะว่าส่วนใหญ่เพิ่นจะบ่แม่นคนอีสาน เหนือใต้ครับ บางคนบ่เคยเบิ่งนะครับ ปฏิเสธบ่ได้ครับ นี่แหละคือความจริงครับ เพิ่นว่า ป๊าด ว่าซั่น ครั้งแรกในชีวิตลาวว่านะครับ พี่ผู้ชายลาวว่า ผมเว้าผมก็ยังขนลุกเนาะ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเบิ่งหมอลำแล้วไม่ได้ดูหมอลำมานาน แล้วกลับมาดูหมอลำ และติดไปงอมแงมก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋ง ก่อนหน้านี้ติดบอสโจกับพ่อใหญ่แหลมครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ผมมักครับ ก็แค่นั้น ไม่เจอน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปครับ คูณแล้วบัดเท่าทวีคูณเลยครับ ความฮักแพงเบิ่งแยงศิลปินบัดนี้ โอเคพี่น้อง นี่มันก็เป็นความรู้สึกแค่เล็กๆน้อยๆครับ ถ้าผมคิดได้ผมก็สิมาเว้ามาจาอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปผมเด้อ มีครับ มีเซอร์ไพรส์ให้พี่น้องแน่นอน พี่น้องดีใจโลดครับ พี่น้องเบิ่งของผมเนี่ยนะครับ มันถูกถ่ายทอดออกไป บ่ว่าจะเป็นมาลัยต่างๆ แต่ว่าผมบ่เคยนะครับ ว่าให้พี่น้องมาร่วมกับผม บ่ต้องเป็น บ่จำเป็นพี่น้อง แค่พี่น้องเบิ่งนี่แหละก็เป็นกำลังใจแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งมันถ่ายทอดไปหาบอสโจ ไปหาน้องอุ๋งอิ๋ง ตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับ ดีใจเลย โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ กับบรรยากาศกับคำเว้าของผม ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยเด้อ สวัสดีครับ เอาโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เพราะว่านะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ถ้าฟังเพลงเต็ม MV เต็มกันนะครับเด้อ กำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม สวัสดีครับ